เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาที่แปลงสวยพร้อมบ้านสองหลังท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้มีพื้นที่ถึงสองไร่กับอีกหกสิบตารางวาเลยทำเลดีวิวดีด้วยวิวภูเขาโปร่งโล่งสบายครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีต น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอนครับเสาไฟต้นโต พื้นที่กว้างๆนะครับสองไร่หกสิบตารางวาพร้อมสวนผสมเล็กๆมีบ้านสองหลัง โฉนดเป็นสองใบนะครับโฉนดเป็นสองใบ ติดถนนคอนกรีตห่างจากถนนหลักเข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองวิวเขางวงช้างสวยๆครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว หน้าที่ดินกว้างสี่สิบเมตรครับ มีบ้านในสองหลัง รีโนเวทนิดหน่อยอยู่อาศัยได้เลยตัวบ้านยังดีครับถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ก่อฉาบเรียบร้อย ต้นไม้เยอะบรรยากาศดีเป็นสไตล์สวนผสมนะครับแปลงนี้อยู่อำเภอบางบุตรบ้านค่ายจังหวัดระยองท่านใดกำลังมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ครับพื้นที่เยอะ บ้านสองหลังโฉนดสองใบ ราคาเพียงสามล้านสองแสนบาทครับราคาต่อรองกับเจ้าของได้นะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่หรือบ้านสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ